สวัสดีค่ะพี่ๆกับสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้พี่ๆพบกับดวงใจพระเครื่องค่ะพี่ๆนะ วันนี้พบกับดวงใจพระเครื่องนะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะพี่ๆวันนี้น้องมีพระนะคะพี่ๆนะมาแบ่งปันพี่ๆนะคะ หลายรูปหลายองค์กันเลยทีเดียวนะคะพี่ๆเนาะหลายรูปหลายองค์กันเลยทีเดียวนะคะ ชอบสนใจยังไงติดต่อเข้ามาค่ะทักเข้ามาได้เลยนะคะพี่ๆนะติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะคะ น้องปล่อยให้ในราคา300 บาทค่ะพี่ๆ4องค์ 1,000 บาทนะคะพี่ๆนะ300 บาท4องค์ 1,000 บาทค่ะ ช่องทางการติดต่อค่ะ 0990641307 ค่ะพี่ๆเนาะ 0990641307 ค่ะ เบอร์นี้โทรได้แอดไลน์ได้นะคะพี่ๆนะเบอร์นี้โทรได้แอดไลน์ได้นะคะ ชอบสนใจยังไงติดต่อเข้ามาค่ะทักเข้ามาได้เลยนะคะพี่ๆนะติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะคะ ยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านเลยนะคะพี่ๆนะน้องยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ300 บาทค่ะพี่ๆนะ4องค์ 1,000 บาทนะคะพี่ๆ300 บาท4องค์ 1,000 บาทค่ะ ช่องทางการติดต่อค่ะ 0990641307 ค่ะพี่ๆนะ 0990641307 ค่ะ เริ่มกันที่รายการแรกเลยค่ะพี่ๆนะ รายการนี้เขียนพระ เทริต ขนนกเนื้อตะกั่วสนิมแดง ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยนะคะพี่ๆนะ กุพระปางวัดพระศรีมหาธาตุนะคะพี่ๆนะลพบุรีค่ะ ประเสริฐขนนกค่ะพี่ๆนะ ถ้าอ่านผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะคะ ประเสริฐลพบุรีค่ะพี่ๆรายการนี้นะคะ ด้านหลังค่ะพี่ๆไปกันต่อเลยค่ะพี่ๆนะรายการถัดไปเป็นพระสมเด็จค่ะพี่ๆเนาะรายการถัดไปเป็นพระสมเด็จนะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ ด้านหลังค่ะ พระสมเด็จค่ะพี่ๆ เลี่ยมกรอบกันน้ำให้อย่างดีนะคะพี่ๆนะเลี่ยมกรอบกันน้ำให้อย่างดีค่ะพี่ๆ ถัดไปค่ะพี่ๆรายการที่3ค่ะพี่ๆนะรายการที่3ค่ะ สวยเดิมเก่าเดิมค่ะพี่ๆนะสวยเดิมเก่าเดิมนะคะ ชอบองค์ไหนรายการไหนติดต่อเข้ามาค่ะพี่ๆนะติดต่อเข้ามาค่ะ หลวงพ่อไปค่ะพี่ๆนะ พระเกจิอาจารย์ค่ะพี่ๆนะพระเกจิอาจารย์กรุงเทพเนื้อโลหะค่ะพี่ๆเหรียญ3อดีตหลวงพ่อไปวัดกำแพงค่ะพี่ๆนะ เหรียญ3อดีตหลวงพ่อไปวัดกำแพงออกวัดสิงห์ปี2513ค่ะพี่ๆรายการนี้เหรียญ3อดีตหลวงพ่อไปวัดกำแพงออกวัดสิงห์ค่ะพี่ๆ2513นะคะพี่ๆนะ สวยเดิมเก่าเดิมนะคะเลี่ยมกรอบกันน้ำให้อย่างดีค่ะพี่ๆถัดไปรายการที่4ค่ะ หลวงพ่อปานค่ะพี่ๆนะหลวงพ่อปานทรงหนุมานค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านหน้าค่ะ เลี่ยมกรอบกันน้ำให้อย่างดีเลยนะคะพี่ๆนะ ถัดไปค่ะพี่ๆเป็นพระปิดตาค่ะพี่ๆนะ เป็นพระปิดตาเลี่ยมกรอบกันน้ำให้ด้วยค่ะพี่ๆด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านหน้าค่ะ ถัดไปค่ะพี่ๆรายการที่6ค่ะพี่ๆนะขออนุญาตไปกันไวๆเลยค่ะพี่ๆรายการนี้เป็นพระสมเด็จนะคะพี่ๆนะเป็นพระสมเด็จนะคะ เนื้อหามวลสารคมชัดนะคะพี่ๆเนาะด้านข้างนะคะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ ถัดไปค่ะรายการที่7ค่ะพี่ๆนะถัดไปรายการที่7ค่ะพี่ๆด้านหน้าค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ ไปกันต่อรายการที่8เลยค่ะพี่ๆนะไปกันต่อรายการที่8ค่ะพระสมเด็จรายการที่8นะคะพี่ๆนะด้านหน้าค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะสวยเดิมเก่าเดิมนะคะพี่ๆนะสวยเดิมเก่าเดิมนะคะ เนื้อหามวลสารอย่างนี้เลยนะคะพี่ๆนะสวยชัดคมชัดนะคะพี่ๆชอบยังไงสนใจยังไงโทรเข้ามาทักเข้ามาค่ะ ดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการค่ะถัดไปรายการที่9เลยค่ะพี่ๆนะถัดไปรายการที่9ค่ะพี่ๆด้านหน้าค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านหลังด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ ไปกันต่อรายการที่10ค่ะพี่ๆนะไปกันต่อรายการที่10ค่ะพี่ๆด้านหน้าค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ถัดไปค่ะพี่ๆรายการที่11ค่ะด้านหน้าค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ไปกันต่อรายการที่12ค่ะพี่ๆด้านหน้าค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ ถัดไปรายการที่13ค่ะพี่ๆด้านหน้าค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ไปกันต่อค่ะพี่ๆรายการที่14ค่ะพี่ๆนับรายการที่14ค่ะ ชอบสนใจองค์ไหนรายการไหนค่ะพี่ๆนับ ติดต่อเข้ามาทักเข้ามาค่ะ รายการนี้เป็นพระกุเก่าวัดกำแพงค่ะพี่ๆนะพระกุเก่าวัดกำแพงค่ะ พระเนื้อดินค่ะพี่ๆนะ ซุ้มกอพิมพ์ใหญ่นะคะพี่ๆน้อยเขียนซุ้มกอค่ะพี่ๆนะ ด้านข้างค่ะ ซุ้มกอพิมพ์ใหญ่ไม่มีกระหนกค่ะพี่ๆรายการนี้ถ้าผิดพลาดไปประการใดน้องต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ พระกำแพงซุ้มกอพิมพ์ใหญ่ไม่มีกระหนกนะคะพี่ๆนะกุวัดบรมธาตุค่ะพี่ๆ ไปกันต่อรายการที่15ค่ะพี่ๆนะรายการที่15ค่ะ ด้านหน้าค่ะ หลวงปู่ทวดค่ะพี่ๆนะหลวงปู่ทวดพิมพ์พระรอดค่ะพี่ๆหลวงปู่ทวดพิมพ์พระรอดค่ะ2497ค่ะพี่ๆนะรายการนี้2497ค่ะ พระหลวงพ่อ ขออภัยค่ะ พระหลวงพ่อทวดค่ะพี่ๆนะวัดช้างให้ค่ะพี่ๆสวยเดิมเก่าเดิมนะคะนะพิมพ์พระรอดนะคะพี่ๆเนาะรายการนี้พิมพ์พระรอดนะคะ2497เนื้อวานนะคะพี่ๆอนุญาตไปกันต่อรายการที่16ค่ะพี่ๆรายการนี้เป็นพระรอดค่ะพี่ๆนะรายการนี้เป็นพระรอดค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ พระรอดค่ะพี่ๆนะไปกันต่อรายการที่17ค่ะ หลวงพ่อเงินค่ะพี่ๆนะรายการนี้เป็นหลวงพ่อเงินค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะด้านหน้าค่ะฐานค่ะพี่ๆไปกันต่อรายการที่18ค่ะ หลวงพ่อเดิมค่ะพี่ๆนะหลวงพ่อเดิมนะคะ ด้านหน้าค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ ถัดไปค่ะพี่ๆรายการที่19ค่ะพี่ๆด้านหน้าค่ะพี่ๆนะปิดตานะคะพี่ๆนะรายการนี้เป็นปิดตาค่ะ พระปิดตานะคะพี่ๆนะ พิมพ์ยันหน่องค่ะพี่ๆนะ ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะคะฐานบัวนะคะพี่ๆนะฐานบัวค่ะพระปิดตายันน่องค่ะพี่ๆนะ ฐานบัวหล่อเก่าค่ะพี่ๆด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ไปกันต่อรายการที่ 20เลยค่ะพี่ๆเป็นพระปิดตานะคะพี่ๆนะเป็นพระปิดตาค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ไปกันต่อค่ะพี่ๆรายการที่21ค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงปู่เอี่ยมค่ะพี่ๆหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะพี่ๆนะหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะด้านหลังเขียน100ปีค่ะพี่ๆนะด้านหลังเขียน100ปีค่ะด้านข้างค่ะด้านหน้าค่ะรายการที่21นะคะหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงถัดไปรายการที่22ค่ะพี่ๆหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคค่ะพี่ๆนะรายการนี้เป็นหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคครั้งที่1ค่ะพี่ๆ2507ค่ะพี่ๆนะ2507ค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ หลวงพ่อพรหมค่ะ ถัดไปรายการที่23ค่ะพี่ๆนะ หลวงพ่อแก้วค่ะพี่ๆนะรายการนี้เป็นหลวงพ่อแก้วค่ะเดี๋ยวน้อง หลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยค่ะพี่ๆนะจังหวัดสมุทรสงครามค่ะ ปี2459ค่ะพี่ๆนะ2459เหรียญรูปเหมือนรุ่นแรกนะคะพี่ๆนะ หลวงพ่อแก้วค่ะพี่ๆนะหลวงพ่อแก้วค่ะ วัดพวงมาลัยค่ะพี่ๆจังหวัดสมุทรสงครามนะคะพี่ๆนะจังหวัดสมุทรสงครามค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านหน้าค่ะเหรียญหล่อหลวงพ่อแก้วนะคะไปกันต่อรายการที่24ค่ะ หลวงปู่โต๊ะค่ะพี่ๆนะรายการนี้เป็นหลวงปู่โต๊ะค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ วัดประดู่ฉิมพีค่ะพี่ๆนะหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีค่ะกรุงเทพมหานครค่ะพี่ๆนะอายุครบ89ปีค่ะพี่ๆเนาะอายุครบ89ปีค่ะขึ้น8ค่ำเดือน5ค่ะพี่ๆนะขึ้น8ค่ำเดือน5 2518ค่ะพี่ๆ2518ค่ะกรุงเทพมหานครค่ะพี่ๆนะหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่ๆนะหลวงปู่โต๊ะค่ะ2518นะคะพี่ๆนะหลวงปู่โต๊ะรายการนี้2518 24ค่ะพี่ๆรายการที่24นะคะถัดไปรายการที่25ค่ะหลวงพ่อหลิววัดไร่แตงทองนะคะพี่ๆนะหลวงพ่อหลิววัดไร่แตงทองค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ หลวงพ่อหลิววัดไร่แตงทองนะคะพี่ๆนะถัดไปค่ะพี่ๆรายการที่26นะคะพี่ๆเนาะรายการที่26ค่ะ หลวงพ่อโสธรค่ะพี่ๆรายการนี้เป็นหลวงพ่อโสธรค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ ด้านหลังค่ะ งานผูกพันธสีมาค่ะพี่ๆนะฝั่งลูกนิมิตค่ะพี่ๆวัดโคกสว่างค่ะ จังหวัดปราจีนบุรีนะคะพี่ๆนะหลวงพ่อโสธรนะคะ รายการที่26ค่ะ ถัดไปรายการที่27ค่ะพี่ๆพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชค่ะพี่ๆนะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ไปกันต่อรายการที่ 28 ค่ะพี่ๆหลวงพ่อเงินค่ะพี่ๆนะหลวงปู่พินค่ะพี่ๆด้านหน้าเป็นหลวงปู่พินค่ะ2516ค่ะพี่ๆด้านหลังเป็นหลวงพ่อเงินค่ะพี่ๆนะด้านหลังเป็นหลวงพ่อเงินค่ะ รายการสุดท้ายรายการที่ 29 ค่ะ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้ค่ะพี่ๆนะรายการนี้เป็นหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะพี่ๆด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะพี่ๆนะหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ค่ะ ค่ะพี่ๆนะสำหรับวันนี้นะคะ ดวงใจพระเครื่องนะคะ มีพระมาแบ่งปันพี่ๆเนาะหลายรูปหลายองค์กันเลยทีเดียวนะคะพี่ๆนะหลายรูปหลายองค์กันเลยทีเดียวนะคะ ถ้าน้องพูดช้าเกินไปอย่างไรนะคะพี่ๆนะติชมกันได้นะคะพี่ๆนะบอกน้องได้นะคะ น้องจะนำไปปรับปรุงแก้ไขทุกประการเลยนะคะพี่ๆนะสำหรับวันนี้นะคะ ปล่อยให้ในราคา 300 บาท 4 องค์ 1,000 บาทนะคะ 0990641307 ค่ะสำหรับวันนี้ดวงใจพระเครื่องนะคะกราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านด้วยนะคะพี่ๆนะดวงใจพระเครื่องสวัสดีค่ะ